นี่คอนเทนต์เนี่ยผมยังไม่รู้ว่าใช้ชื่ออะไรแต่ผมจะใช้ตั้งชื่อคร่าวๆว่าแสนเดียวก็เสียวได้
มาแล้ว อย่างจริง
เอาละไง
หน้าไม่ตรงปกโอนไม่ได้
ธรรมดาอย่างเงี้ย เราขับได้แต่ให้ใช้ในชีวิตประจำวันไม่ไหวคุณไม่มีความอดทนเลยอะไรเงี้ยกูเอาสบายครับ ข้อที่ควรต้องดูแลจริงๆอ่ะสำหรับ Vios คืออะไรพิเศษ
Vios เนี่ยจุดอ่อนของ Vios จริงๆก็จริงๆก็ไม่ได้มีจุดเปราะอะไรที่อันตรายมาก
สวัสดีเช้าวันที่ 27 มิถุนายนครับ ตอนนี้ผมกำลัง เพิ่งออกจากร้านถ่ายเอกสารเพราะว่าต้องเตรียมเอกสารในเรื่องของการซื้อรถนะฮะนี่คือคอนเทนต์ที่จะพา ไปดูเรื่องของการเป็นเจ้าของรถโดยเฉพาะใครที่ อาจจะมองในเรื่องของ budget แล้วก็รู้สึกว่ารถมือหนึ่งอาจจะไม่ไหวนะครับ รถมือสองก็เป็นทางเลือกแต่แน่นอนว่าการที่จะดูรถมือสองนั้นก็มันมีหลายอย่างมากๆนะคุณผู้ชมเราก็ต้องดูหลายอย่างว่าต้องดูสภาพต้องดูเรื่องของเลขไมล์ต่างๆนี่คอนเทนต์เนี่ยผมยังไม่รู้ว่าใช้ชื่ออะไรแต่ผมจะใช้ตั้งชื่อ คร่าวๆว่าแสนเดียวก็เสียวได้นะครับเพราะว่า มันเป็นคอนเทนต์ที่ ถ้าเกิดคุณมีงบจำกัดอยู่อาจตีสักประมาณแสนนิดหน่อยนะครับแสนเดียว ประมาณนี้ แล้วคุณอยากได้รถมือสอง มีตัวเลือกอะไรบ้างนะครับแต่ว่าในวันนี้เนี่ยผมก็จะมีก็คือ Toyota Soluna Vios ที่ผม กำลังเตรียมจะไปทำในเรื่องของการโอนย้ายนั่นเอง เอาละเดี๋ยว เราไปที่ขนส่งสุขุมวิทนะครับเพื่อที่จะทำเรื่องต่างๆแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นอย่างไรนะครับไป พื้น มาแล้ว อย่างจริง นี่นะครับบุคคลที่ป้ายยาให้ผม
โอ้เขาจะถอยมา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 
โอ้ ยนี่คือบุคคลที่ป้ายยาผมนะครับ
ไม่มันมีคนโอ้ยอยากได้ Vios ทำยังไงดีครับ ผมก็เลยหาให้
ผมนั่นแหละครับ
เมื่อเขาอยากเราก็จัดให้ครับ ผมจะบอกว่าคันนี้คุณได้ Vios รุ่น S Special มากเลยนะครับ
ยังไงครับ
มันเป็นรุ่นล็อตแรก
ฮะ
ถูกต้องครับมันเป็นรุ่นล็อตแรกสิ่งที่คุณจะได้ก็คือ เบาะนั่งข้างหน้าปรับสูงต่ำไม่ได้
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ซีเรียส
เปิดออกมา เฮ้ย หายไปไหนอ่ะ ไม่มีมาให้
อันนี้ยังไม่มีใช่ไหม
ใช่ แต่ฝั่งคนขับมีนะ
อ๋อโอเค
แต่ถ้าผมจำไม่ผิดอะล็อตหลังๆอะ ที่ ไม่ใช่ล็อตแรกเนี่ย มันจะมีมาให้นะตัวท็อปอะ
อ๋อจะมีกระจกมาให้ใช่ไหม
ใช่แต่ทำไมคันนี้ไม่มีมาให้ก็ไม่รู้
เราไปหาเบิกใส่ได้ถูกไหม
ใช่ แต่ก็ คุณยังไม่มีแฟนอ่ะ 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 คุณยังไม่มีแฟน คุณก็ยังไม่จำเป็นหรือเปล่า <laughs> อุ้ยแรงจังเลยขอโทษครับ พูดตรงไปหน่อย
ต่อยกันเลยดีกว่า
<laughs> โอ้โห
หยอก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 อ่ะเราเข้าตรวจสภาพก่อน
โอ้โห
ใช่
ล้อใหม่
Amazing Edition
อันนี้ฝนตก ดึงให้หน่อยร้อน ไฟแรงโดน
จะเห็นว่า เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้
ตัวจะวิววิวหน่อย
โอเค นี่ภาพ
กินยันด้วยครับกินยันด้วยครับ ต้องใบหน้าไว้
เอาแล้วไง กันเอาแล้วไง
หน้าไม่ตรงปกโคนไม่ได้
ก็ได้ทำไมมันไม่เข้าสักทีวะ เรียบร้อย ไปแล้วนะครับ ไม่ห่วยเลยไหม เรียบร้อย อ้าวส่งสลิปเป็นการยืนยันว่า โอนเรียบร้อย โซลูน่า วีออส
Let it happen
ไหนๆก็ไหนๆละอยู่กับโมผู้ซึ่งเป็นคนสรรหา <laughs> ไม่ใช่สรรหาเป็นคนหารถ วีออสคันนี้
ครับผม
เป็นยังไงสำหรับ วีออส ถึงเขาเรียกว่าไงดีอะแต่อันนี้แอบสงสัยอยู่ทำไมว่าคนที่ซื้ออาจจะเป็นคนที่ซื้อมือสองเลยนะเขาเล็ง วีออสเพราะอะไร
หนึ่งคือมันเป็นรถที่ไว้ใจได้ ความ reliable ของ Toyota และ Vios ตัวเนี้ยมันถูกพิสูจน์มา 20 ปีแล้วนะ ตั้งแต่
อืม
เกิน 20 ปีด้วย
อืม
มันออกตัวมา 03 ประมาณนั้นก็ ทุกคนใช้กันมาแล้ว แล้วก็พิสูจน์กันมาแล้ว 21 ปีได้ว่ารถมันแบบ
ทนมาก
ทนมือทนเท้า คุณสามารถขับเป็นรถบ้านธรรมดารับส่งลูกจ่ายกับข้าว
อืม
หรือคุณจะเอาไปแต่งซิ่งในสนาม
อืม
รถมันก็เป็นได้ทุกอย่างที่คุณอยากให้เป็น
อ๋อ
เป็นทุกสิ่ง
เป็นทุกสิ่ง
คือทุกอย่าง
It's everything
everything
Vios. It's everything.
<laughs> ตามสโลแกนจริง
สโลแกนตามนี้เลย
ส่วนตัวผมเนี่ยที่ชอบ Vios Gen 1 แล้วส่วนมากเวลาใครหารถประมาณแบบไซส์เริ่มต้นเนาะแล้วก็งบไม่เยอะมากเนี่ย
อืม
ผมก็จะเชียร์ตัวนี้เพราะว่าหนึ่งคือ มันเป็นรถที่balance ดี ช่วงล่างพวงมาลัยคันเร่ง
อืม
ทุกอย่างมัน perfect อ่ะ
อืม
มันอยู่ในจุดที่ จริง ๆ มันก็ขับดีมากอ่ะมัน
อืม
ผมเองชอบขับรถก็ยังชอบอ่ะพวงมาลัยมันเป็นไฮดรอลิก
อืม
คันเร่งเป็นคันเร่งสาย
อืม
เออซึ่ง feel แบบเนี้ยมัน
คือณปัจจุบันนี้มันไม่มีแล้ว
ไม่มีละ
เพราะส่วนใหญ่ตอนนี้มันไปไฟฟ้าหมดละ
ใช่
พวกแบบพวงมาลัยไฟฟ้า
ใช่
คันเร่งก็ไฟฟ้า
คันเร่ง ถูกต้องซึ่งรถใหม่ ๆ มันจะเน้นไปที่ขับสบายแบบ ขับสบายๆหน่อย
อืม
พวงมาลัยเบาๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณหนาวล่ะ ชอบคันนี้เพราะอะไร
ถ้าเราย้อนไปสัก2 ปีก่อนตอนแรก เริ่มมองหารถละ เพราะว่า มันนั่งคิดดู เอ้ย เราทำอาชีพเนี่ยรีวิวรถหรืออะไรพวกเนี้ย เราก็ไม่กล้าพูดว่าตัวเองเป็นยูทูบเบอร์นะ <laughs> เราก็เลยต้องหารถที่เอามาใช้งานจริง ๆ แบบว่าวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็ ขับรถไปกินกาแฟได้ หรือวิ่งไปทำงานได้ โดยที่เราไม่ต้องไปนั่งหาคิวรถอะไรพวกนี้ แล้วก็มองถึงว่า
อืม
เอ้ย เราควรจะมีทรัพย์สินเป็นของตัวเองแต่ทีนี้การมีทรัพย์สินเป็นของตัวเอง
อืม
คือเราก็ต้องประเมินตัวเองก่อนว่าเราไหวประมาณเท่าไหร่ ซึ่งก็ scope มาแล้วว่าอ่ะไม่เกินแสนก็กำลังดี
อืม
วีออสจริงๆอ่ะมันเหมือนอยู่ในสายตาพักใหญ่ๆนะ แต่เราแค่ยังไม่สะกิดกระทั่งคนรอบข้างนี่แหละป้ายยากัน
อืม
เฮ้ยวีออสนะเว้ย
อืม
เฮ้ย วีออส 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 คือ จบณเวลานี้ ณวันที่โอเคเรามีbudget
อืม
ประมาณเท่านี้
อืม
ณวันที่เราอาจจะใช้คำว่ามองหารถที่ใช้งานและสบายใจซ่อมอย่างน้อยๆอ่ะ เราก็แก้ได้อ่ะ
อืม
ก็เอ้ย วีออสเว้ย
อืม
แล้ว Vios ตัวไหนล่ะ Whitney ซึ่ง Whitney จริงๆอ่ะดูเหมือนจะเป็นความทรงจำตอนเด็กอ่ะ2002 ตอนนั้นมันเปิดตัวก็ประมาณ ตอนนั้นไอ้นี่อยู่ป.2 อ่ะ
ครับอืม
แล้วทุกวันนี้มันก็ยังเป็นรถที่รู้สึกว่ายังสวยอยู่อ่ะ
ดีไซน์ยังไม่ได้เอาขนาดนั้น
ไม่เอาไม่เอาแล้วไอ้พวกอย่างพวกจอมาตรวัดพวกอะไรพวกเนี้ยเออเก๋นะที่อยู่ตรงกลางพวกอะไรพวกเนี้ยมันเลยรู้สึกว่าเฮ้ย มันเป็นรถที่น่าจะเหมาะนะแล้วเราก็ใช้งานในเมือง
อืม
เราก็สำรวจตัวเองแล้วว่าเออเราใช้อะไรบ้างเราใช้ในเมือง
อืม
ถ้าต่างจังหวัดเหรอต่างจังหวัดโอเคเราอาจจะมีรถทดสอบไปซะมากกว่าเพราะว่ารถส่วนตัวคันนี้อาจจะวิ่งในเมืองมากกว่าก็ประเมินประมาณนี้แหละพอประเมินตัวเองทุกอย่าง ได้ ก็หาสภาพรถซึ่ง การจะหา Vios Soluna Vios เรียกว่า Soluna Vios หรือกันหรือ Vios Whitney เนี่ย สภาพแบบกิ้งเนี่ยยากมากนะ
ก็รถมัน20 ปีแล้วอ่ะ
รถมัน 20 ปีก็ตามอายุอ่ะ
มันก็ แล้วมันก็เป็นรถที่ถูกใช้งานแบบก็ใช้อ่ะก็มันรถที่ใช้เนาะเราไม่ได้เป็นรถแบบ collector เก็บขนาดนั้น
ใช้แบบใช้ ใช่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 ถ้า collector มันจะเป็นอีกตัวหนึ่งคือ Vios Turbo
อ่า
แต่ Vios Turbo ตอนนี้ก็ราคาก็ 200,000 300,000 ใช่ปะ
ก็ยังแข็งละถือว่ามันไม่ลงไปกว่านี้แหละใช่
เดี๋ยวมีคนถามทำไมพี่หนาวไม่ซื้อ Soluna Vios Turbo Budget ส่วนหนึ่ง อีกส่วนคือ
มันเกียร์กระปุก
มันเกียร์กระปุกแล้วคุณลองนึกภาพนะครับว่าเกียร์กระปุกกะการใช้งานในเมืองเนี่ย เป็นอะไรที่โคตรเมื่อย
ผมยังใช้งานเข้าออกอโศกแล้วผมก็ยังก็ปีหนึ่งแล้วผมก็เออบางทีเราก็ต้องการรถเกียร์ออโต้เนาะ
ใช่ใช่
<laughs>
ไม่เพราะว่าพอเป็นเกียร์ธรรมดาอย่างเงี้ย เราขับได้เราขับแบบเสาร์อาทิตย์อะไรได้แต่ให้ใช้ในชีวิตประจำวันไม่ไหวคุณไม่มีความอดทนเลยอะไรเงี้ยกูเอาสบายครับจริงๆรถคันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าผมได้มาเจอคันจริงตอนมีนาคมละ
ใช่ อืม
แล้วก็เพิ่งจะมาเนี่ยวันนี้มิถุนายนเนี่ยแหละเพิ่งจะมาทำเรื่องโอน ต่างๆตรวจสภาพแล้วก็โอนชื่อจ่ายตังค์เรียบร้อยก็เป็นรถของผม โดยสมบูรณ์
ร้อย 100%
100% จู่ๆคิดทำคอนเทนต์นี้เพราะรู้สึกว่า ไอ้เราอะ ทำขับรถมือเขาเรียกว่าขับรถป้ายแดงมาเยอะ แล้วพอมันเป็นรถตัวเองเรารู้สึกว่าเฮ้ยบางทีเราไม่ต้องแบบป้ายแดงก็ได้นะอยู่ที่การใช้งานและ งบประมาณที่เราไหวอะแล้วเรารู้สึกว่าโอเคณตอนนี้เราไหวเท่านี้ เราก็ใช้แบบนี้ไปก่อน เดี๋ยววันหนึ่ง สัก2ปี3ปีอาจจะมีป้ายแดง ก็ค่อยว่ากัน แต่รถคันนี้ผมมี step ในใจละ step สูงสุดผมเก็บไว้อยู่ผมไม่มีทางขายแน่นอนแต่ผมจะดูแลมันดีๆ step สูงสุดบอกเลย ไม่รู้ว่าจะว้าวหรือเปล่าแต่ว่าคิดไว้ละมันต้องเอาไป
Gymkhana Racing
ทั้งจิมก็ได้ทั้ง circuit ก็ได้อันนี้โดยสรุป รถจริงๆตอนนี้กี่ปีนะคันนี้
คันนี้ปี03 ก็11 21 ปี
ปี 03 21 ปี
ปีนี้ปี 2024
21 ปีแล้วประเด็นคือรถมันยัง ใหม่อยู่นะ ไปเช็ค
รถคันนี้มือเดียวอ่าฮะแล้วก็ จริงๆมันคือประกันชั้นหนึ่งมาตลอด20 ปีเลยอ่ะ
ว้าว
ก็
เช็คข้อมูลล่าสุดมาประกันชั้นหนึ่งยังให้ต่ออยู่นะข้อที่ควรต้องดูแลจริงๆเนี่ยสำหรับ Vios คืออะไรพิเศษ
Vios เนี่ยจุดอ่อนของ Vios จริงๆด้วยจริงๆมันก็ไม่ได้มีจุดเปราะอะไรที่อันตรายมากแต่ว่าด้วยอายุรถเนี่ย แล้วผมว่าเรื่องที่ต้องเริ่ม concern ก็คือสำหรับรถที่จอดตากแดดตากฝนแล้วก็ไม่ได้มีร่มเนี่ย
อืม อืม
ให้พึงระวังพวกน้ำรั่วหรือจุดที่เริ่ม
อ๋อ
ซอกรถต่างๆที่มันเป็นจุดระบายน้ำอะครับ
อ๋อ
เพราะบางคันเนี่ยจอดใต้ต้นไม้มี
อืม
ใบไม้ไปลงไปอุดรูระบายน้ำต่างๆเนี่ยมันจะเริ่มขังแล้วเริ่มผุเข้ามาในรถ
โอเค
ผมให้ระวังเรื่องสนิม
อ่า
ส่วนที่ผมเคยเจอก็คือช่วงไฟท้ายรถมันจะมีตัวรอง รองแบบไฟท้ายอยู่อ่ะ
อ่า
ซึ่งจุดนั้นน่ะมันจะเป็นจุดที่บางทีมันเสื่อม เวลาเราถอดรถ
อ่า
ถอดไฟท้ายไปทำสีทำอะไรเงี้ยฝนตกมันซึมเข้า
อ่า
มาตรงซุ้มล้ออะไหล่ได้ แต่ถ้าส่วนข้างหน้าบางคนก็เจอตรง
อ๋อ
หลังคาอะไรเงี้ยก็จะเริ่มแล้วก็ให้ระวังไว้สำหรับรถที่จอดตากแดดตากฝน นิดนึง
โอเค
body สำคัญส่วนเครื่องยนต์เกียร์ทน
ชนชิบหาย
มากคือดูแล ระบบความร้อนให้ดี ทั่วไป basic หัวฉีดความร้อน มันก็จะไม่มีทางพังให้คุณตายกลางทางได้แน่นอน
โอเค ขอบพระคุณโมมากที่สรรหารถให้
ยินดีครับขอบคุณเหมือนกันครับผม
ฝากช่องทางไหม ฝากช่อง ทาง
Saturday Road นะครับ ติดตามต่อได้ใน Saturday Road ผมก็พยายามจะทำรถเก่า อยู่ตอนนี้ก็ หาเวลาตัดคลิปอยู่ครับ
daydreamdrive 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 ยังอยู่
daydreamdrive ก็ยังสามารถดูพี่ตี้พี่แพนต่อได้ครับผม
มีจะมีแวบๆไปโผล่ไปจอยอยู่ใช่ไหม
บางโอกาสละกัน
โอเค ได้